เจ้าสวัสดีเจ้าวันนี้มาถ่ายไม้ดอกไม้ประดับนะเจ้านี่ต้นปาล์มนะเจ้าเนี่ย ต้นปาล์ม นี่เจ้าต้นปาล์ม แล้วนี่นาคสามกษัตริย์นะเจ้าเนาะ อันนี้ทองไหลมาเจ้า ทองไหลมา เงินไหลมานะเจ้าเงินไหลมาทองไหลมาเจ้า เงินไหลมาทองไหลมา มันจะเป็นเถาขึ้นนะเจ้านะเปิ้นจะเอานี้เถาขึ้นไปเรื่อยๆนะจะงามเจ้าเนี่ย เปิ้นจะเอาไม้มาปักขึ้นนะเจ้ามันจะเลื้อยขึ้นไปนะเจ้าเนาะ แบบนี้เจ้า สาวน้อยปะแป้ง นี่ยิ่งปลูกยิ่งรวยอะนั่น มีฮกหลงเลยเจ้า มีโบนกกระทา โบนกกระทา เปิ้นปลูกไว้มุมนี้นะเจ้าเนาะงามดี อันนี้ก็เศรษฐีเรือนนอกนะเจ้า เศรษฐีเรือนนอก กวักมรกต ที่เด่นที่สุดก็นาคสามกษัตริย์แน่นอนเจ้า คลิปนี้มีเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe หื้อระวี Channel ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า